เหลืองแดงแล้วก็น้ำเงินนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับออยู่ทั่วจังหวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมอันหนึ่งนะครับ ที่เราพยายามที่จะสร้างความรู้แล้วก็นำนวัตกรรมความคิดของนิสิตคณาจารย์ นักวิจัยของมหาวิทยาลัยเนี่ยสู่ นำไปใช้สู่ประชาคมอาเซียนนะครับมาเผยแพร่นะครับ เพราะเราก็มีกลุ่มประชาคมอาเซียนจะมาร่วมงานในวันงานประชุมวิชาการด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับในปีนี้นะครับมีเป็นลักษณะพิเศษนิดหนึ่งตรงที่ว่าการเสนอผลงานนะครับเราจะจัดพร้อมไปพร้อมกับโครงการวิจัยและพัฒนาภาครัฐร่วมเอกชนเชิงพาณิชย์ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นผล ผลดีนะครับ แล้วก็เป็นข้อดีที่จะให้ภาคเอกชน เอส เอ็ม อี กลุ่ม เอส เอ็ม อี ต่างๆ ทั่วจังหวัดพิษณุโลก และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ มาชมผลงานวิจัย แล้วก็มานำเสนอนะครับผลผลผลิตนะครับของ เอส เอ็ม อี ของท่าน แล้วก็มาหาเอาโจทย์วิจัยมาให้กับทางนักวิจัยของมหาวิทยาลัยนะครับ ว่าจะให้มหาวิทยาลัย จะให้นักวิจัยมหาวิทยาลัยนเรศวรช่วยอะไรท่านบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดพิษณุโลกและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ เอส เอ็ม อี เล็กๆน้อยๆที่มีโจทย์วิจัยขอเรียนเชิญนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ สองวันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ